เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้เวลามานั่งพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ที่ต้องพูด ก็เพราะว่า มีเรื่องราว นิดๆหน่อยๆ เป็นธรรมะธรรมโมให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายได้ฟังกัน ก็ไม่ได้ ตั้งหน้าตั้งตาพูดเอาเป็นเอาตายหรอก ก็สะดวกก็มานั่งพูด เป็น เทศนาธรรมบ้าง เป็นธรรมฉากัจฉาบ้าง เป็นกาเลนะธรรมสวนังบ้าง เป็นปฏิสันถารธรรมบ้าง ตามโอกาสอันควร วันนี้ก็นั่งหน้าผาเรียกว่า ผาวิหารหลวงปู่มั่น แล้วก็บริเวณกุฏิส่วนต่อเติมก็มีหน้าผาอยู่ตรงนี้ ก็มานั่งอยู่บริเวณนี้นั่งอยู่กับใบตูบหมูบนี่แหละ ต้นตูบหมูบนี่ชอบเกิดอยู่ตามริมผา ตูบหมูบนี่เป็นยาชนิดหนึ่ง สามารถที่จะฉันตอนเย็นก็ได้เพราะมันเป็นยา ยาว่าชีวิต เรียกว่าตุบหมูบนะ มีหัวมีรากมีใบ ก็ตามหน้าผาก็มีต้นตุบหมูบนะ ตามธรรมชาติก็จะมีของแบบนี้แหละนะ แต่ว่าธรรมชาติก็ดี มากที่สุดละ แต่เท่านั้นยังไม่พอเรายังปลูกนะตอนนี้มองจากใต้หน้าผาขึ้นมา ต้นอะโวคาโดต้นสตอ ต้นมะเดื่อ ต้นอะไรต่อมีอะไรก็ถูกปลูกเพิ่มเติมขึ้นมา ปลูกให้ทั้งคนปลูกให้ทั้งสัตว์ กระรอกนี่มองไปอย่างนี้ก็กระรอกก็ ก็กระโดดโลดเต้นอยู่ตามธรรมชาติของเขา ก็นั่งอยู่ตรงไหนสำหรับภูผาสูงก็เป็นธรรมชาติอยู่ตรงนั้น อย่างตรงที่นั่งก็เป็นหน้าผาเป็นหินสูงๆขึ้นมา เป็นของที่เป็นแนวธรรมชาติ เป็นของที่อยู่ดั้งเดิม ไม่รู้เท่าไหร่ปี เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่ปี กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านปีก็ไม่ทราบ แต่ว่าก็เป็นของที่ตั้งมานาน คนที่พบที่เห็นก็ตายไม่รู้กี่รุ่นแต่กี่รุ่น ก้อนหินก็ยังอยู่หน้าผาก็ยังอยู่ ก้อนหินก้อนหนึ่งก็แข็งแกร่งกว่าชีวิตของคนเราเสียจริง ชีวิตของคนเราช่างอ่อนแอ อยู่ไม่กี่ปีไม่ถึงร้อยปี ก็ตายกันหมดละ แต่ก้อนหินหน้าผา ก้อนดินพวกนี้ อยู่ไปอีกยาวนาน แต่รวมไปก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไปเหมือนกันนั่นแหละ โดยความเป็นธาตุเป็นเหมือนกันกับธาตุขันธ์ของคน โดยความอ่อนแอคนก็อ่อนแอกว่าแต่ด้วยความแข็งแกร่ง ธรรมชาติเหล่านี้ก็อยู่ได้นานบางทีบางคนเกิดแล้วตายตายแล้วเกิด ก็ยังไม่เห็นของเก่าๆเหล่านี้อยู่ เอาละผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่า ชีวิตนี้น้อยนักหนาพึงรู้ว่าลมหายใจ ชีวิตความเป็นไปลมหายใจชีพจร สิ้นลมก็ต้องตาย ต้องมาลายและม้วยมอน อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน แล้วแต่ละวี่แต่ละวัน ที่มันผ่านไป ก็ให้เป็นไปกับคุณงามความดีก็แล้วกัน และอยู่แบบให้สบายใจ อยู่ให้ ให้เย็นใจ อยู่ให้มีกำลังใจ กำลังใจก็สร้างขึ้นด้วยตัวของเราเองก็ได้ ถ้ามีกำลังที่จะสร้างขึ้น อาศัยผู้อื่น บ้างก็ได้ แต่โดยหลักนั้น ถ้าจะแข็งแรงจริงๆกำลังใจต้องสร้างขึ้นจากตัวเราด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เป็นกำลังในตัวของเรา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ กำลังใจใหญ่เท่าฟ้า กว้างกว่ากว้างกว่ามหาสมุทร แข็งแกร่งกว่าหินผา ลึกกว่า น้ำทะเลหลวง ก็คือกำลังใจของคน อย่างรากฝังลึกได้ที่สุดเลย สำหรับกำลังใจ ฉะนั้นแต่ละวี่แต่ละวัน เราต้องสร้างด้วยตัวของเราเอง แม้เราจะไปนั่งฟังเพลงกำลังใจ หรือไปนั่งฟังพระให้พรสักเท่าไหร่ ก็อาจจะช่วยไม่ได้ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะอาจจะช่วยได้บ้าง คือเราต้อง ต้องมีศรัทธา มีความเชื่อความเลื่อมใส เป็นทรัพย์ภายในใจของเราเสียก่อน มีศีล มีริโอตปะ มีสุตะมีจาคะมีปัญญา อันนี้เรียกว่าศรัทธาของเราเป็นเป็นกำลังใจให้ตัวเราเอง ศรัทธาอันประกอบด้วยปัญญา อาจจะไม่ใช่คนไทยก็ได้ เป็นคนชนชาติไหนก็ตามเถิด อาจจะไม่ใช่คนร่ำคนรวยอาจจะเป็นคนจนก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนร่ำคนรวยคน มียศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้ คำว่าความท้อมันคงไม่มองหน้าว่าใครเป็นใคร คำว่าหมดกำลังใจมันก็ไม่มองหน้าใครเป็นใคร มันอาจจะหดด้วนลงไปทั้งคนทั้งพระทั้งญาติทั้งโยมนั่นแหละ ฉะนั้นท่านจึงให้ทำสมาธิ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิ และปัญญา ประกอบประกอบกันเข้า กำลังใจเหล่านี้จะไปดับ ดับอะไร กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามาสวาภวาสวาอวิชชาสวา พุทธเจ้าจึงให้กำลังใจของพวกเราก่อนปรินิพพานคือไม่ประมาท ไม่ประมาทนะ ถึงจะ ยิ่งใหญ่ เท่าไหร่ก็ไม่ควรประมาทถึงจะเล็กเท่าไหร่ก็ไม่ควรประมาท เรื่องใหญ่ๆก็ไม่ควรประมาทเรื่องเล็กๆก็ไม่ควรประมาท เหมือนงูพิษตัวน้อยก็อย่าไปประมาทว่ามันจะไม่จะไม่มีพิษอะไรอย่างนี้ มันต่อยมันกัดก็ตายได้หรือยาพิษเล็กน้อย คิดว่าเอายาพิษนิดเดียวไม่เป็นไรก็ตายได้เหมือนกัน ไม่ต้องยาพิษใหญ่ๆหรืองูตัวใหญ่ๆหรอก ฉะนั้นเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรพวกนี้ ก็อย่าประมาทหรือเรื่องใหญ่ๆก็อย่าประมาทเอาเป็นว่าอย่าประมาททุกเรื่อง ไม่ประมาทในที่ทั้งหลายทั้งปวง กำลังใจนี่ก็คือไม่ประมาทด้วยนะ ถ้าประมาทเสียแล้วกำลังใจก็หดหาย กำลังใจก็ห่างหายไป เอาล่ะแต่ละวี่แต่ละวันนี้ ให้เรามีกำลังใจจะได้หลับสบาย หลับสบายนะ อยู่สบาย อยู่สะดวกกายสะดวกจิตของเรา แขนของเราขาของเราตัวของเรา ให้มีกำลังใจให้มีเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้ในแต่ละวี่แต่ละวัน แม้นบางเรื่องมันยากเป็นน้ำหูน้ำตาไหลออกมา ก็ให้ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่าความสุข บางอย่างมันก็มาจากความทุกข์ยากเหมือนกัน ไม่ใช่อะไรอะไรก็จะสะดวกสบายไปเสียหมด บางอย่างรอยยิ้มก็มาจากความวุ่นวายก็มีเหมือนกัน ฉะนั้นกำลังใจกับตัวของเรา ก็ให้มีในในชีวิตประจำวัน ให้มีกำลังใจมีพุทโธ มีพุทธานุสติมีธรรมานุสติสังฆานุสติ พุทโธธัมโมจะสังโฆจะอิเจตังรัตนัตยัง อันนี้ก็สำคัญมาก ให้เรามีกำลังใจ มีจิตใจของเราที่เข้มแข็ง ถ้าอ่อนแอมันก็เสื่อมทรามไปหมด ตัวของเราเสื่อมก่อนสังคมก็เสื่อม เราต้อง ไม่อ่อนแอนะ ต้องมีกำลังใจ ชนชาติใดมีกำลังใจเข้มแข็งไม่อ่อนแอ เอาเหตุเอาผลชนชาตินั้นก็จะอยู่ยืน คงทนคงกระพันอยู่งั้นแหละ แต่ชนชาติใดอ่อนแอ ไร้กำลังใจ ไร้ความเข้มแข็งก็ปวกเปียกเสื่อมทรามไปเสียหมด แม้ในตัวของเราแต่ละวี่แต่ละวันนี้ก็เหมือนกัน จงสร้างพลัง พลังบวกและจงรู้จักเท่าทันพลังลบด้วย แบตเตอรี่มันมีสองขั้ว <coughs> ต้องรู้เขารู้เรา จะบวกอย่างเดียวใช้กันไม่ได้หรอก แข็งแกร่งอย่างเดียว แต่ไม่รู้เท่าทัน สิ่งที่มันเป็นความลบหรือว่ามารนั้นก็ไม่ได้ ไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ถอยกลับก็ไม่มีหรอกในโลกอันนี้ว่า ฉันเดินมาแล้วท่านถอยกลับไม่ได้ <laughs> มันควรจะถอยกลับก็กลับถ้ามันยังข้ามน้ำไม่ไหวเรือไม่ดี ตั้งหลักกันเสียใหม่ก็ได้ คิดอย่างนี้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แก้ไขได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไป จะปรืดปราดตะปืดตะปาดเอาเสีย สมหัวอกหัวใจของเราเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าไม่มีหรอก จะสมหวังจะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาแล้วเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ ตามความปรารถนาแห่งตน มันไม่มีหรอก มันก็ต้องมีไม่สมหวังบ้าง ยโสอยโสลาโภอลาโภ นินดาประสังสาสุ สุขันจะดุขันจะแน่นอนมี ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ ปะปนกันไปในคนคนหนึ่งที่เกิดมาบนโลกอันนี้ แต่เราสร้างพลังบวกแต่รู้เท่าทันพลังลบ ไม่ใช่ว่าได้ความสรรเสริญแล้ว จนจะไม่รู้จักคำนินทา ได้ความสุขแล้วจนคิดว่าตัวเองจะทุกข์ไม่เป็น ได้ลาภแล้วคิดว่ากูจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปไม่มีมันเสื่อม มันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉะนั้นความที่เป็นพลังบวกนี้ ต้องรู้เท่าทันไอ้ความลบนั่นแหละให้มากที่สุด เหมือนกับว่า ความดีก็ดีแต่การละชั่วสำคัญกว่าอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการสรรสร้างคุณงามความดีก็เป็นสิ่งสำคัญฉะนั้นพลัง ในใจของเราจะมีพลังขึ้นมา จะมี กำลังขึ้นมาในตัวของเราจากศรัทธา จากวิริยะสติสมาธิปัญญา ที่เป็นพลังอันสำคัญเป็นอินทรีย์ที่อบรมในตัวของเรานี้ จะได้อยู่สบาย สะดวก ไม่มีสิ่งก่อความรำคาญในหัวอกหัวใจของเรา จิตก็ดีใจก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีงามในตัวของเรา สบายกายสบายจิตในตัวของเรา แม้ไม่สบายก็รู้ว่ามันไม่สบาย แม้ลมหายใจมันแผ่วมันเบาก็รู้เท่ารู้ทันมันยาวมันสั้น ก็ให้ถือว่าเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ที่เกิดมาจะต้องเจอเจอพบเจอ เรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องสารพัดเรื่องโดยเฉพาะเรื่องสังขาร เมื่อเรามีรูปมีร่างแล้วนี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็ประกอบและสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง มันมีวันผ่านมาแล้วผ่านไป และมันเป็นอนัตตาที่เราสามารถที่จะวางอุเบกขาสติ ปาริสุทธิงทำให้จิตบริสุทธิ์ ทำให้สติของเราใสสะอาดได้ <coughs> ทำไปให้เป็นอดุขมะ อดุขมาสุขัง ทำให้เราไม่หลงไปกับทุกข์หรือว่าตื่นไปกับสุข ทำให้เรา รู้เท่ารู้ทัน เรารู้ตามความเป็นจริง ฉะนั้นความรู้เท่ารู้ทันนี้ ก็จะดีอย่างนี้แหละทั้งหลาย ฉะนั้นการรู้เท่ารู้ทันการฝึก จิตใจนี้ มันก็ไม่ต้องไปถามใครหรอกมันก็พิสูจน์ในตัวของเราเองนั่นแหละ เราจะเป็นผู้ทราบดีรู้ดี เราจะต้องได้ทดสอบพิสูจน์และประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ระแวดระวังระมัดระวังในจิตใจของเรา อันนี้แหละจะเป็นการดี เป็นการคุณธรรมเป็นธรรมะ ให้เกิดกับตัวของเราได้อย่างมากมายทีเดียว ฉะนั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องสร้างพลัง บวกและก็รู้เท่าทันพลังลบ เหมือนแบตเตอรี่มีสองขั้ว ท่านทั้งหลายจะขับรถจะไปไหนมาไหนได้ ถ้ามันมีสิ่งเดียวมัน มันไปไม่ได้หรอก คำว่าลบนั้นก็มีความหมายทำให้เรารู้ คำว่าบวกแน่นอนทำให้เราแจ้ง เข้าใจไหมล่ะ มันก็มีพลังในตัวของมันเอง ทุกอย่างทุกประการนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นธรรมะ ทั้งนั้น จึงว่ามีกุศลธรรมอกุศลธรรม มีอัพยากตธรรม มีธรรมที่เป็นกลางๆนั้นด้วย อันนี้ก็พูดให้ท่านทั้งหลายฟังแบบสบายๆฟังแบบผ่อนคลายผ่อนคลาย ฟังธรรมะก็ไม่อยากให้ทุกคนไปเครียดไปกับ คำพูดของพระ หรือว่าไปปวดหัวกับสิ่งที่พระพูดหรอก ให้ทุกท่านฟังสบายๆฟังแล้วผ่อนคลาย ฟังแล้วเบาสบาย ฟังแล้วได้สติ ฟังแล้วจิต มีสมาธิ ฟังแล้วไม่หดหู่จิตใจซะจน กลายเป็นความหดหู่ในอกหัวใจไปเสียมากต่อมากอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายได้ ได้มีความเข้าใจ ได้มีความสุข มีความสุขนะ <laughs> คำว่าความสุขนี้คือจิตใจมันสงบ ที่จริงพระพุทธเจ้าท่าน สุขสัจจะปหานาดุขสัจจะมหานาให้ละทั้งสุขทั้งทุกข์ด้วย บุเบวะโสมนัสสะโดมนัสสานังอทังคมา ให้เอาทั้งความดีใจเสียใจไปห่างๆตัวเราด้วย ท่านว่าเอาไว้อย่างนี้เสียจริงญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นการที่เราเข้ามาสู่ธรรมะในหมวดนี้ ก็ให้ฟังแบบสบาย ผ่อนคลายเบาสบาย มุ่งมั่นปฏิบัติ มีกำลังกายกำลังใจ ที่ทำอะไรอะไรต่อไป แม้จะเป็นจะตายหรือจะเป็นอะไรไปตามกาลเวลาของมัน ก็ปล่อยไปตาม ธรรมะธรรมดา ตามเรื่องราวของมันเถิด อย่าไปเหนี่ยวรั้งอะไร ที่มันเหนี่ยวรั้งไม่ได้ อย่าไปพยายามในสิ่งที่ไม่ควรพยายาม จงพยายามในสิ่งที่ควรพยายาม มีหลายคนไปพยายามในสิ่งที่ไม่ควรพยายาม มันก็จะเหนื่อยเปล่า มันก็จะหมดเรี่ยวหมดแรง แล้วก็ใช้พละกำลังไปโดยเปล่าประโยชน์ ชีวิตนั้นก็จะเปล่าประโยชน์ไปเสียด้วย คำว่าเปล่าประโยชน์นั้นมันจะเพิ่มโทษ คำว่ามีประโยชน์นั้นจะเพิ่มคุณ มันเป็นอย่างนี้ญาติโยมทั้งหลายฉะนั้น บางชีวิต หรือว่าเราเองแต่ละคนใช้ความพยายามมาก เหลือเกิน และสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรพยายาม จงพยายามในสิ่งที่ควรพยายาม จงทำในสิ่งที่ควรทำ จงอย่าไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ อันนี้พลังบวกพลังลบ มันก็คือพลังจิตใจของเรา ที่ไปจะไปรับทราบรับรู้รับเห็น ให้เห็นในสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นใจเราต้องเป็นธรรมะจริงๆไม่ใช่ชอบสวรรค์และไปชังพวกตกนรก <laughs> ไม่ใช่เกลียดปลาไหลแต่กินน้ำแกงอะไรอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราทั้งหลายให้ ให้มีสติสืบรู้ ให้มีความเข้าใจ แล้วก็ที่ฟังนี่ก็ให้ฟังแบบสบายๆอาตมาก็มานั่งอยู่ตามธรรมชาติ ไม่ได้นั่งในที่หรูหราอะไรนั่งอยู่บนก้อนหิน อยู่กับต้นไม้อยู่กับเสียงนก อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นสารพี <laughs> อยู่กับต้นตะโกพนม อยู่กับต้น มะขามโคกอยู่กับต้นอะไรต่อมีอะไร ต้นนางดำอะไรพวกนี้นะ อยู่กับต้นไม้อยู่กับก้อนหินอยู่กับใบตุ่มโมกอยู่กับ สิ่งที่เป็นธรรมชาติรอบตัวรอบด้าน ไม่ได้อยู่ในที่วิจิตรพิสดารอะไร นำธรรมะมาพูดท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน นั่งบนก้อนหินไม่นั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้โซฟา อะไรพูดท่านทั้งหลายได้ฟังหรอก เพราะถ้าไปนั่งในที่แบบนั้นแหละมันจะไม่สบายทันที มันจะเป็นอะไรที่ขัดหูขัดตานะ ถ้านั่งในธรรมชาติอย่างนี้ มันก็ไม่ขัดหูขัดตา มีลานหิน มีก้อนหินก็นั่งไป สนทนากันไป พูดคุยกันไป สุดท้ายเราก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ สุดท้ายชีวิตของเรา มันก็ไม่ได้ทนกับก้อนหินก้อนหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ตรงนี้เสียเมื่อไหร่ เปราะบางที่สุด ปริตังมะมะชีวิตัง สั้นและน้อยที่สุด ไม่นานหรอกชีวิตของเรา ก็จะเป็นไปตามกาลเวลา เป็นไปตามธรรมชาติ ฉะนั้นอะไรที่เป็นธรรมชาติก็อย่าไปตกใจ เพราะมันคือสิ่งที่ดี เพราะมันมีธรรมชาติในตัวของมันเอง อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะ สาธุกับทุกคน อนุโมทนากับทุกๆท่าน นี่คือธรรมะจากภูผาในวันนี้ มีเรื่องอะไรก็นำมาเล่ามากล่าวท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันตามสมควรนั่นเอง ขอบคุณทุกท่าน สาธุกับทุกคน ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไป เอาละวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรแก่เวลาแล้วล่ะ จึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้ แต่เพียงเท่านี้เจริญพร